สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับปะเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2568 นะครับปะเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ 3 คู่อีกแล้วคัดเอามาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้มีโปรแกรมโคลัมเบียครับนะฮะทั้งหมดทั้ง 3 คู่เลยนะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลก็ทำการแข่งขันกันน้อยมากๆเลยนะฮะ แต่ก็พยายามคัดเอาคู่ที่น่าสนใจเอามาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากเฟยครับเฟยขอขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วยดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับเอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่คู่ของโบคาจูเนียร์กาลีอันดับที่16ของตารางคะแนนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดปอเตสควินดิโอนะครับอันดับที่12ของตารางคะแนนนะครับคู่นี้เปิดออกมาในราคาเสมอนะ head to head ของคู่นี้นะครับ3นัดที่ผ่านมาการเจอกันคู่นี้โบคาจูเนียร์ชนะไปได้2นัดครับเดปอเตสควินดิโอชนะไปได้นัดหนึ่งนะครับล่าสุดที่เจอกันในบ้านของโบคาจูเนียร์นะครับโบคาจูเนียร์นั้นเอาชนะไป4-0นะครับฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันคู่นี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์เดคาลีนะครับ5นัดที่ผ่านมาแพ้ไป3เกมนะครับเสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็ชนะไปเกมหนึ่งนะครับล่าสุดพวกเขานะครับแพ้กับเดปอร์ติโวกาลีไปด้วยสกอร์2-1นะในส่วนของฝั่งผู้มาเยือนอย่างเดปอร์เตสควินดิโอนะครับตลอด5นัดที่ผ่านมาของพวกเขาชนะไป2เกมครับแพ้2แล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งนะครับล่าสุดพวกเขานะครับเอาชนะคู่แข่งอย่างโบยากาซิโคไปด้วยสกอร์2-1นะครับนอกบ้านของเดปอร์เตสควินดิโอนะครับ5นัดนี้เก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับมีเสมอไป2นัดแล้วก็แพ้ไปถึง3นัดเลยนะครับส่วนทางด้านของโบคาจูเนียร์เดคาลีนะครับ5นัดที่พวกเขาได้เล่นในบ้านแพ้ไป4นัดครับชนะมานัดหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับเจอกันวันนี้ครับเล่นในบ้านของโบคาจูเนียร์นะฮะคู่นี้วัดกันตามฟอร์มการเล่นอาจจะเป็นทางด้านของเดปอร์เตสควินดิโอนั้นดีกว่าเพราะว่าเพิ่งที่จะชนะมาแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็แพ้กับเสมอมารัวๆเลยนะครับต้องบอกว่าดีกว่านิดหน่อยๆอะไรอย่างนี้แต่การเจอกันของคู่นี้นะครับจะเห็นว่าโบคาจูเนียร์เดคาลีเนี่ยนะครับจะดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับยิ่ง3นัดที่เจอกันมาโบคาจูเนียร์เอาชนะไปได้ถึง2นัดเลยยิ่งเฉพาะในนัดล่าสุดนะครับโบคาจูเนียร์เดคาลีนั้นเอาชนะไปถึง4-0เลยทีเดียวนะครับจึงคิดว่าเกมวันนี้นะครับแม้ว่า จะเปิดออกมาในราคาเสมอแต่ก็ยังคิดว่าโบคาจูเนียร์เดคาลีที่เล่นในบ้านน่าจะเอาชนะเดปอร์เตสควินดิโอได้ในราคาเสมอนะครับวันนี้ขออยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์เดคาลีและกันนะฮะสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับเจ้าบ้านเอาชนะไป2-1ครับไปกันต่อในคู่ที่2กันเลยนะครับเราไปดูคู่ของโบโกตาอันดับที่13ของตารางคะแนนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลโอเนสนะครับอันดับที่9ของตารางคะแนนนะครับวันนี้คู่นี้เจอกันนะฮะ head to head ตลอด3นัดที่เจอกันมาเนี่ยนะครับเสมอกันไป2นัดครับแล้วก็เลโอเนสเอาชนะไปได้นัดหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับที่เลโอเนสนั้นเปิดบ้านเอาชนะไป3-0นะฟอร์ม5นัดล่าสุดก่อนเจอกันของคู่นี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบโกตา FC นะครับ5นัดที่ผ่านมาแพ้ไป3เกมติดนะครับแล้วก็ชนะมา2เกมครับล่าสุดของพวกเขาแพ้กับฟอร์ตาเลซ่าไปด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนด้านของเลโอเนสนะครับ5นัดที่ผ่านมาของพวกเขาก็ชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแพ้ไปถึง3เกมเลยเสมอไปเกมนึงครับล่าสุดของพวกเขาก็แพ้กับ ลาอีคูดัตไปด้วยสกอร์2-1นะนอกบ้านของเลโอเนสนะครับ5นัดฟอร์มไม่ดีเลยนะครับเสมอไปเกมนึงแพ้ไปถึง4เกมติด4เกมรวดเลยนะครับโบกาต้า FC ครับ5นัดที่เล่นในบ้านแพ้ไป2เกมครับเสมอ2แล้วก็ชนะมาเกมหนึ่งนะครับเจอกันวันนี้ครับเล่นในบ้านของโบกาต้านะครับวันนี้ต้องบอกว่าคู่นี้ฟอร์มนั้นไม่ต่างกันเลยนะครับฟอร์มแย่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่โบกาต้าก็เพิ่งแพ้มา3เกมติดนะฮะแต่ชนะเองนะครับทางด้านของเลโอเนสเองนะครับก็ก่อนหน้านี้พวกเขาก็แพ้มารัวๆเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะชนะมาก่อนหน้านู้นนะครับแต่นัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งแพ้ในบ้านมาเหมือนกันนะครับเกมวันนี้นะครับออกซูซีแน่นอนนะเฟยว่าเจ้าบ้านโบกาต้า FC นะครับมีโอกาสที่จะเอาชนะฝั่งผู้มาเยือนได้นะครับวันนี้ขออยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบกาต้า FC แล้วกันนะครับแม้ว่า head to head ค่อนข้างที่จะออกสูสีกันแต่วันนี้คิดว่าเจ้าบ้านน่าจะดูเหนือกว่านะครับวันนี้สกอร์ที่คาดให้เจ้าบ้านโบกาต้า FC เอาชนะไป2-1นะครับคู่นี้ไปกันต่อในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราไปดูคู่ของบาเลนคิวล่านะครับอันดับที่14ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอโซมาโซนะครับอันดับที่12ของตารางคะแนนนะครับวันนี้เจอกันนะฮะ head to head ของคู่นี้ตลอด3นัดที่ผ่านมานะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เสมอกันไปครับล่าสุดครับเป็นด้านของโอโซมาโซนะครับที่เอาชนะไป3-0นะครับฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันคู่นี้เจ้าบ้านอย่างบาเลนคิวล่านะครับ5นัดที่ผ่านมาของพวกเขามีแพ้ไปเกมนึงครับเสมอไปถึง4เกมเลยล่าสุดของพวกเขานะครับก็เสมอคู่แข่งไปด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนด้านของฝั่งโอโซมาโซนะครับ5นัดที่ผ่านมาของพวกเขาเสมอไป3เกมนะครับแล้วก็แพ้มา2เกมครับล่าสุดของพวกเขานี่แพ้กับคู่แข่งมัน1-0นะฟอร์มแย่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันครับโอโซมาโซ5นัดนอกบ้านของพวกเขานะฮะต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครเลยแต่ก็ติดเสมอไปถึง4เกมเลยทีเดียวครับชนะไปเกมนึงครับทางด้านของบาเลนคิวล่าครับ5นัดที่เล่นในบ้านก็เสมอไปถึง4เกมเหมือนกันนะครับชนะไปเกมนึงนะครับคู่นี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆเลยนะครับไม่ต่างกันเลยนะฮะวันนี้คู่นี้ออกมาน่าจะสูสีกันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกจิ้มสักทีมหนึ่งที่คิดว่าน่าจะบุกมาชนะได้นะครับเฟยขออยู่ฝั่งทางด้านของโอโซมาโซละกันนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับโอโซมาโซนั้นบุกมาชนะได้ที่2-1นะครับคู่นี้อยู่ทางด้านของโอโซมาโซไปได้เลยครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง3คู่นะครับที่เฟยนั้นคัดมาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้ครับ3คู่ในวันนี้ทีเด็ดจากโคลัมเบียครับนะฮะคัดออกมาเน้นๆกันไปเลยนะครับอย่างที่บอกเลยช่วงนี้ฟุตบอลนั้นน้อยมากๆเลยนะฮะพยายามคัดเอาคู่ที่น่าสนใจมาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็วันนี้หากคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ป3ครับรวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยแล้วกันนะครับสเต็ป3ในวันนี้นะครับเฟยขออยู่ฝั่งโบคาจูเนียร์กาลีละกันนะฮะแล้วก็ให้อยู่ทางด้านของโบกาตาไปได้เลยนะครับแล้วก็อยู่ทางด้านของออโซมาโซไปได้เลยนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ป3ครับส่วนตัวเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆครับโบคาจูเนียร์กาลีมาแน่นอนนะครับแล้วก็โบกาตามาแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะครับก่อนจากไปก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ